ลงคันเลย
ลงคัดลงคัด
แล้วหนีเขาจะนี้ได้
ลง
เฮ้ยมันลงจะเอากูแล้ว ไม่ต้องลงคันแล้ว
สี่สามคนเอาแล้ว โอเคแล้วต่อรับ
เดี๋ยว
5 วิถึง5 วิถึง
จะถึง
แล้วพอมันจะตาย
แล้วเหลือตัวเดียวพอแล้วเหลือตัวเดียว
พอมันจะตาย ตาย เออ
สวย
สวยควาย
จะได้ไปซ่อนจะมา
ไปมาเลย
เอ้ยอะไรไม่รู้
พามันจะตายพามันจะตายแล้วพามันจะตายแล้วพามันจะตาย
ข้ามัน
ตายแล้วอีกทีเดียว
ตาย
ตายแล้วอีกทีเดียว
เฮ้ยป่าไม่โดนกูเห็นนะ
มันลุกแล้วมันลุกแล้วมันลุกเต็มสเปซนะซุกสเปซ
ขอเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว พี่เดมอนไอ้เหี้ยวิ่งเดมอน
ใน3 2 1ลงมา
ไอ้ใครไม่มีแล้วไปเดลต้าใครไม่มีแล้วไปเดลต้าไปเดลต้า
Money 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 money.
มาทุกคนที่มาต้องผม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 
เฮ้บอย
มาต้องผมมาต้องผมมาต้องผมมายังมายังมายัง
มาแล้ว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 
ยัง นอตเวสนอตเวสนอตเวสใน5 4 3 2ลงมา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 
คุณนะเซที่อะไรเนี่ย
คอนเฟิร์มโลคอนเฟิร์มโล
เอาผมด้วยชัวร์
อุ้ยแผงด้วยนี่มา
แผงด้วยแผง
ด้วยแผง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 ด้วย
เอาติดใบดีหนู
อีไปแล้วเอาเลย
3 2 1ลงมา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 
โอ้ยโอ้โหเขียวแตกไอ้สัตว์เอ้ย
พุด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 
ส่วนมาส่วนมาไอ้เกินผมใน5 4 3 2ลงมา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 
หยุดหยุด
บุยมาบุยมาบุยเลยบุยเลยมามามาขึ้นมาข้างใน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 แล้วสเปซ
เขาไม้หมดเขาไม้หมดสเปซสเปซแล้วก็บุยไปด้วย
สเปซหน่อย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 เอามาร์คหลอกโลกหน่อยเห็นไหมเห็นภาพปะเห็นภาพปะเห็นภาพปะสเปซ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 ขึ้นจูหน่อยขึ้นจูหน่อยสเปซมันจะมีเกตมันมีเกตมันมีเกตมีเกตมันมีเกตรอรับรอรับ
แยกจากเพื่อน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 
รับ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 ผมตายผมตายผมตาย
ไอ้บุยบุยบุยต่อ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 เอาทางน้อยเอาทางน้อยเห็นไหมทางน้อยป่ะทางน้อยเอาทางน้อยเอาบุยบุยน้อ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 ยเอาจะตายเห็นไหมทางเวททางเวทสวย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 บุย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 ไปบุยไปบุยไปบุยไปเทคสเปซเทคสเปซกูดาวมันมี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 ระวังระวังระวังสวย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 พาจะตายลงเอ็งเกตเอ็งเกตเอ็งเกตเวทเอ็งเกตเวทเวทได้5 4 3 2 เอ็งเกตเวทเอ็งเกตเวทลงมาเอ็งเกตเวทลงมาสวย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 รีบแล้ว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 เอาสวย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  สวยเอาต่อต่อระวังระวังระวังเด็บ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 เทถ่ายมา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 สวยดับสวยดับสวยดับสวยถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆสวยสวยมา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 สวยรีบแล้วรีบ
มันรีบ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 
รีบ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 
เอา
พวกกินสันกับซุปไก่ด้วยว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เก็บของหมดเลย
Wow.
ดิ
ไอ้มีลงตัวเดียวมีลงตัวเดียว
ลงตัวเดียวลงตัวเดียวลงตัวเดียว
เอาไอ้โง่
มั่วมั่ว
เช็คฟูดด้วยเช็คฟูดด้วย
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยว
เฟกเฟกเฟก
ผมเฟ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 
บุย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 
มาเสียต้นไม้มาเสียต้นไม้
บุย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 
อย่ามาเข้าโชว์อย่ามาเข้าบุญนะอย่ามา
บุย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 และบุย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 เดี๋ยวเราอย่าเข้าโชว์เราก่อนเราอย่าเข้าโชว์แล้วเราเอาตรงโชว์ไป5 4 3 2 1โชว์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 สวย
สวยตายสองตัวตายสองตัว
กลับมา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 ผมตาจูที่โชว์แล้วกลับมาตาจูที่โชว์กลับมากลับมาให้หมดเลยกลับมาหมดเลยอย่าเพิ่งกลับมากลับมากลับมา
รอได้
ผมเฟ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 
เดี๋ยวถ่ายเลยถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย
ถ่ายเลยมาถ่ายมาเอ็งเกตแล้วเอ็งเกตแล้วถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย
พาตาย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 หนึ่ง
ลูกหน้าชก
ไอ้เกตแล้ว
ลูกหน้าชก
จูให้ผมกลางจู
ลูกหน้าชกลูกหน้าชกเดินไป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 เหี้ยบุยไปเรื่อยเลยสัตว์ไม่มีเหี้ยหรอก
ผมว่าจะตายแล้วผมว่าจะตายแล้ว
เร็ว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 
เจว่ะ
จับมัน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 
พาฮิวฟอนไลน์หน่อยพาฮิวฟอนไลน์หน่อย
อามาอา
โอ้ยทำไม
ที่ผมไม่ต้องเดินอะไรผมไม่ทำอะไร
แค่นี้หลอยของ
เดี๋ยวสวยได้ปะสวยได้ปะ
บุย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 เอ็นเกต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 ตรงช่วงใน5 4 3 2 1เอ็นเกตเอ็นเกตเอ็นเกต
ผมหลบอันนั้นพอเล่นเราพอเล่นเรา
ผมกลางตัวแล้วอย่าไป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 ทะลุไปเลยทะลุไปเลยทะลุไปเลยอย่าไปทะลุไป
ไม่มันหมดแล้วมันรีบแล้วมันรีบแล้ว
อย่า
ข้างบนแพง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 บนซ้ายแพงบนซ้ายแพง
คนเคยร่วมงาน
เขาเริ่มแพงเขาเริ่มแพง
ได้ปะขอเลือดได้ปะ
เชี่ยนี่เก็บของ
เสียดีเฟนเสียทุกอย่างเลยพี่
เนี่ยตูดมันเนี่ยตูดมันตูดมันตูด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 
มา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 ลุกลุกลุกเวทลุกเวทลุกเวทเดินมาเดินมาลุกเวท5 4 3 2 1
โอ้โหเจ
บุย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 ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายมาลึกลึกมาลึกมาลึกมา
เก็บยังเก็บยังเก็บยัง
ยัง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 ไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
เจ๊
ไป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 
ไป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 
มันลุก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 
ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊เขาเก่งเขาเก่งไอ้เจ๊5 4 3 2 1ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊แคบแคบแคบ
แคบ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 บุยไปบุยซ้ายมาบุยซ้ายมาเดินซ้ายมาบุยซ้ายมาเดิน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 ซ้ายมา
พาแกตายพาแกตายพาตายหนึ่งพาตายหนึ่ง
กางจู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 แคบชีวิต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 เวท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 มี
มี
เข้
เข้าเวทเข้าเวทเข้าเวทเข้า
อีก่อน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 
ฮิวหน่อยฮิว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 
มาอีมาอีมาอยู่ในจู
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยม่อนอย่าหนี
มอนเดี๋ยวหนีหนี
เดินขวามา
อีก่อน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 
ไอ้คอคนเดียวดิเฮ้ย
ขวามาขวามาเดิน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 ขวามา เดี๋ยวมาโฮลองลงนี้โฮลองนี้ โฮลอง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 ล่างซ้ายใครล่างซ้ายใคร
รีเซ็ตก่อน
โฮลองโฮลองคุณอบเล่นอะไรอ่ะ
ผมเล่นไปแล้ว
พี่เฟกให้ไอโอมพอเลย
เฮ้ยมันแยกกันเหรอเบนก่อน
โอเคโฮลอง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 เดินเดินมาเดินมา
เดินเดิน
ออกมาก่อน
เอาอีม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 าเรามาชนอีมาเดินเดินนี้เดินเดินอีมาเดิน
ไม่กล้าอังกฤษเราได้อยู่นะพี่
เดินมาเดินมาอีอีมาอีมา
ออกมาเลยซ่อนเนมแท็บไปเลยอ่ะ
รอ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 เดินมาทั้งผมสเต็ปมาทั้งผม มานี่มาละ เดินซ้ายมาเดินซ้ายมาแบ็กมิดขึ้นเมาว่ะ
มันรอเติร์ดบักมิดเล่นเป็น
มารอเติร์ดอะมารอเติร์ดอะ
ซ้ายมาเดินซ้ายมาเอ้ยเดินเดินเวมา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 ขึ้นน้อยมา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 ขึ้นน้อยตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้มาอัพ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 มา
ไม่หลายทีแล้วพี่
เดินซ้ายมาเดินซ้ายมา
เฮ้ย
ลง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 
มา มาเดินซ้ายมา
ลองมิดแท็บ
เดินซ้ายมาเดินซ้ายมาสเปซสเปซ
เพื่อน
มัน
เก่งแล้ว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 
พุทใส่มาพุทไปมาไอ้พุทอีมาพุทอีมาพุทอีมา
ดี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 
4 3 2 1มาลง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 ลงลง
ลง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 
รับรับรับ
ลงลงในมอนในมอนในมอน
ถ่ายอีมาถ่ายอีมาถ่ายอีถ่ายอี
กลางจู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 
สเปซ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 เดินเดินทับอีมาเดินทับอีเดินทับอีมาเดินทับอีมา ทำมาทับอีมาทับอีมาเรื่อยๆอีมาเรื่อยๆอีมาเรื่อยๆเรื่อยๆอีมาเรื่อยๆรับหิวหน้าหน่อยหิวหน้าหน่อย หิวหน้าหน่อย
มันลุกแล้วมันลุกแล้ว
สเปซสเปซสเปซมันลุกมันลุกมันลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ใน5 4
4
3
3
2 1ต้องลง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 มาลงมาลงมาลงมา
พี่ขับเลยพี่ขับเลยขับเลย
ลงมาลงมา
ไป
เดินอีมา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 เดินมาอยู่อัพหน่อย
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
อยู่ล่ำอีสเปซสเปซสเปซอย่าเขาชกสเปซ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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นอีมาขึ้นอีมาขึ้นมาอยู่ในจูฮิวในจู
ขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นนอน
ฮิวในจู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 เดินเดินมาเดินมาเดินอีมาขึ้นมาไปขึ้นมาไปขึ้นมาไป